ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาติชายม่วงปฐมเป็นประธานในการประชุมคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้สมควรดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยจำนวน 13 คน และมีกำหนดให้มีการเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 1 คน เป็นประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนั้นโดยที่ประชุมได้มีการเสนอชื่อนายวิโรจน์พิพัฒน์ชัยศิริและมีมติเห็นชอบให้นายวิโรจน์พิพัฒน์ชัยศิริเป็นประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีตามระเบียบของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครบวาระ 4 ปีในส่วนคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยมีผู้ทรงคุณวุฒิผ่านการคัดเลือกประกอบด้วยนายทิติวัฒน์ ริมานนท์ธัญนิตนางฉายาตยางคนนท์นางสุภาสรแต้รัตนชัยนายชาวอุดมพาณิชย์นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยพันโทวรายุทธตรีวัฒนสุวรรณนายวีรพงษ์เต็งรังสรรค์นายธนกรวีรชาติยานุกูลนายสมชัยไกรคุตทีนางสมนชคัทดากุลนายพีรพัฒน์ตั้งสืบกุลนายชัชวาลตรียชาติจากการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยได้ให้ข้อเสนอแนะและหารือในแนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีในด้านต่างๆรวมถึงความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกในการมีบทบาทหน้าที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในกิจการของมหาวิทยาลัยและการพัฒนามหาวิทยาลัยต่ออธิการบดีหรือสภามหาวิทยาลัยแสวงหาแนวทางร่วมกันเพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของคณาจารย์และข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพพิทักษ์ผลประโยชน์ของมหาวิทยาลัยและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่อธิการบดีหรือสภามหาวิทยาลัยมอบหมายเป็นต้น